Oh yeah yeah come on Oh yeah มาตามผม Oh yeah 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 Oh yeah yeah
โอ้ เย่เย่ เย่ เย่เย่
โอเคไม่เล่นแล้วผมไปเล่นแบดมินตันกับน้อยนาบ๊ายบาย
อีไปขี้ไปไหน อีไปขี้ไปไหน
ไปเล่นแบดมินตัน
สวัสดีครับ ผมชื่อดีใจเปา เป็นคนจีนครับผม มาเมืองไทยอ่ะ14 ปีเขาแล้ว ปีนี้เป็นปี15ครับเพราะว่าตั้งแต่ตัวจำได้ว่าตัวมานี่ไม่รู้เริ่มพูดไทยไม่ได้กินไม่ไปตอนนี้เหรอโอ้อยู่เมืองไทยเลยสนุกทุเรียนก็อร่อยมีที่เที่ยวเยอะ คนไทยน้ำใจดีด้วย